สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านเราจะมาแนะนำและสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องฟิวส์ขนาดหน้ากว้าง 50 เซนติเมตรนะคะ ตัวอย่างงานที่เราสาธิตไปจะเป็นงานผ้าลูกไม้นะคะ ผ้าลูกไม้บาง อัดกับผ้ากาวตรงพื้นหลังของเรานะคะ เป็นผ้ากาววีนาเล่นะคะ เครื่องตัวนี้จะทำงาน ด้วยระบบอัดความร้อนนะคะ สายพานเขาเลื่อนอัตโนมัตินะคะ ใช้ได้ทั้งงานผ้าแฟชั่นนะคะ หรือว่างานชุดกีฬา หรือว่างานชุดนักเรียน พวกเสื้อเชิ้ต หรือว่าพวกชิ้นส่วนอะไหล่การประกอบเกี่ยวกับเสื้อกางเกงนะคะ ก็อย่างเช่นพวกปกเสื้อคอเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าฉาบเสื้อหรือว่าตัวธนูนะคะ ชิ้นส่วนเกี่ยวกับการที่เรา นำมาอัดกาวนะคะ สามารถนำมาฟิวกับเครื่องนี้ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ หน้าผ้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 45 นิ้วนะคะ แต่ว่าด้วยเครื่องของเราหน้ากว้างอยู่ที่ 50 เซนติเมตร แต่เราจะทำการฟิว2รอบนะคะ ก็ประหยัดงบสำหรับลูกค้าหลายๆท่านไปนะคะ ถ้าเราฟิวอีกฝั่งนี้มาแล้ว เราก็จะทำการฟิวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ตัวผ้านี้หน้ากว้าง 45 นิ้วนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องนี้หน้ากว้าง 50 เซนติเมตร แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ การ ฟิวผ้านะคะ เราก็นำกลับมา ฟิวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ ชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบนะคะ สายพานตัวเครื่องฟิวนี้ สายพานเลื่อนอัตโนมัตินะคะ เราก็แค่ทำการประคองและจัดผ้า ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำเข้าเครื่อง ตัวนี้ก็ฟิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิวทั้งสองฝั่งออกมา ผ้าเรียบสวยค่ะ ตัวอัดกาวติดแน่นค่ะ อันนี้เป็นผ้าลูกไม้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ทางเราสาธิตวิธีการ ฟิว พวก เรียกว่าขอบเอวหรือว่าขอบกระโปรงนะคะ สามารถนำมาฟิวได้นะคะ อย่างพวก คอปกเสื้อนะคะ หรือว่าสาบเสื้อนะคะ สามารถนำมาฟิวได้ค่ะ งานจะเรียบร้อยและรวดเร็ว ด้วยนะคะ เร็วกว่าการใช้เตารีดทั่วไปนะคะ อย่างตัวนี้เราก็จะสาธิตก็คือ ทำขอบเอวกระโปรงนะคะ หรือว่าขอบเอวกางเกงค่ะ เราจะใช้ผ้ากาววีนาเล่นะคะ อัดกับผ้า ฝ้ายตัวนี้นะคะ ทำการจัดผ้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำเข้าเครื่อง นะคะ จริงๆอย่างอันนี้เราสาธิตให้ดูนะคะ คือพื้นที่เขาเหลือเยอะอยู่เลย อย่างถ้างานลูกค้ามีเยอะ อะไหล่ชิ้นส่วน ตัวอย่างเช่นเนี่ย เราจะฟิวขอบเอวตัวเนี้ย ก็สามารถใส่ได้มาเรื่อยๆเลยนะคะ ได้มาเรื่อยๆเลย ไม่ต้องจำเป็นว่าทีละชิ้นงานนะคะ ก็จะได้ออกมาสวยงามเรียบร้อยค่ะ เรียบเนียนติดแน่นเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นงานเกี่ยวกับผ้าเย็บ ปะแล้วผ้าเย็บตัดปะค่ะแล้วมาเย็บต่อกัน จะเป็นงานผ้าฝ้ายแฟชั่นนะคะหรือว่าเป็นงาน ชนเผ่าของม้งนะคะเป็นงานแฟชั่น ที่นำมาอัดกาวนะคะ สามารถนำมา อัดกับเครื่องฟิวนี่ได้นะคะ จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายที่นำมา เย็บปะต่อกันนะคะเป็นงานแฟชั่นนะคะ ฟิวออกมาคือรอบเดียว ผ้ากาวติดแน่นเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เตารีดนะคะถ้าเตารีดก็งานอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าใช้เครื่องตัวนี้รีดออกมาก็จะเรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะเป็นผ้าที่ ตัดสี่เหลี่ยมแล้วมาเย็บต่อกันนะคะสามารถนำมาฟิวได้นะคะอัดกาวได้ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่รับชมถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะขอบคุณค่ะ